นี่ครับ นี่ทุกคนนี่ครับ นกโคมาฮอกนะครับ โคมาฮอก <laughs> นกน่ารักไหมน่ารักเหมือนหนูหรือเปล่า น่ารัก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  นี่ครับ นกโคมาฮอกนะคะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ มีใครยังอยากได้ไหมนี่เป็นชุดบัดดี้นักล่าขนเหล็ก ปิ้ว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  ชุดบัดดี้นักล่าขนเหล็กนะครับทุกคนโอ้โหดูชุด อันนี้คือต้องจัดแล้วบัดดี้อ๋อชื่อบัดดี้นักล่าขนเหล็กนะคะ เป็นนกอินทรีนะคะ ทุกคน มันชื่อนกอินทรีไหมมันคือนกอินทรีนี่แหละมันคือนกอินทรีค่ะ มันคือนกอินทรีค่ะทุกคน แล้วก็จะมีอะไรมาให้เราบ้างนกอินทรีนี้ใช้1,000เหรียญนะคะ โอ้ยอย่า ส่วนน้อง อันนี้จะเป็นน้อง น้องสุนัขนะครับ น้องหมา ใช่ไหมใช่บัดดี้โค้ดแครกเกอร์ชุดนะคะ ส่วนเนี่ย บัดดี้ชิบะอินุ นี่น้องหมาชิบะอินุตัวเล็กน่ารักมาอันนี้ก็จะเป็นชุดบัดดี้ออนดริฟเตอร์นะคะ เป็นชุดนะคะทุกคน ว้าวอุ้ยอันนี้น่ารัก น้องมีแล้ว น้องได้มาแล้วนะคะ ลูกแมวคาร์บอยนะคะ แล้วก็มีชุด ชิบะอินุมอมอชิบะแบบน้องวัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดลูกแมวชายหาดนะคะ Yo what's up man ซึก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  <laughs> แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นชิบะอินุคำราม สิงโตนี่เอง <laughs> อ่ะอันนี้อะไรครับ กระเป๋าสะพายโอ้โห มีกระเป๋าสะพายด้วยทุกคน อยากได้ อันนี้กระเป๋าสะพายน่ารักจังเลย นี่อันนี้น่ารักน่ารัก น่ารักครับ อันนี้จะเป็น อุ้ยหมวกแมว อันนี้หมวกหมา น้องมีแมว น่ารักจังเลย ใครอยากได้ครับใครอยากได้ก็ต้องจัดแล้วนะครับ เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคนมีตั้งแต่วันที่ 20 นะคะ พฤษภาคมถึง วันที่ 9 กรก